สวัสดีค่ะชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสอบวันที่สี่แล้วนะคะ ก็เหลืออีกวิชาหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็แรงเครียดๆนะคะ ก็เลยแบบก็แบบก็แบบไอ้ยะลีลากอะไรประมาณนี้ อ่านนี่ฉันอ่านหนังสือด้วยนะ ก่อนเข้าห้องสอบครึ่งชั่วโมง ฉันก็ต้อง relax อะไรประมาณเนี้ย
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้น
<laughs> คือคักอะไม่รู้ว่าสอบได้หรือเปล่านะเครียดนะเนี่ย <laughs> ฉันเลยหาเรื่องคลายเครียด นั่งฟังเพลงในรถ คนเดียวกล่อมประสาทตัวเองว่า หนังสือจงซึมเข้าไปในสมองอย่างนี้นะ <laughs> หลายๆคนเครียดใช่ไหมทำตามฉันได้นะ ฟังเพลงไปอ่านหนังสือไปอะไรประมาณเนี้ย <laughs> สนุกอะ <laughs> ไม่รู้ว่าคะแนนสอบจะเป็นยังไงนะ เราก็ทำให้เต็มที่แล้วกันนะคะ คิดอย่างมีสติโอเคปะ <laughs> ทำเราทำอะไรก็ได้นี่ เรื่องดีๆด้วย เรามีความสุขอะโอเคปะ
กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
<laughs> ไปแล้วนะ มาทักแต่เช้าเผื่อใครแบบเครียดๆแล้วดูคลิปฉันแล้วจะโอ๊ยฝนเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> ฝนสวยไหมคะวันนี้ โอเคนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย